สำหรับกรณีที่ท่านเคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งมาก่อนนะครับ ผ่านแอปเป๋าตังแล้วก็มีการเคยใช้บริการ G-Wallet แล้ว บังเอิญวันดีคืนดีเกิดลบแอปไป หรือเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ หรือเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ท่านยังสามารถรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus ได้นะครับ วิธีการไม่ยากเลย แค่ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนสำหรับบริการ G-Wallet บนแอปเป๋าตังใหม่อีกครั้ง แล้วก็รอวันที่ 20-26 ตุลานะครับ ท่านกดเข้าร่วมโครงการในแอปเป๋าตังก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าติดปัญหาในขั้นตอนยืนยันตัวตนเพื่อเปิดใช้บริการ G-Wallet ผมแนะนำ 2 วิธีครับ คือหยิบบัตรประชาชนตัวจริง ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM กรุงไทยสีเทาที่มีสัญลักษณ์ ID Confirm หรือถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ แนะนำนำบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย ให้เขาดำเนินการให้ รับรองลงทะเบียนได้แน่นอนครับ ส่วนบางคนที่มีการเปลี่ยนชื่อหรือว่าเปลี่ยนนามสกุล อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าชื่อที่แสดงบน G-Wallet จะแสดงเป็นข้อมูลใหม่ ไม่ส่งผลกระทบกับการใช้สิทธิ์โครงการรัฐ เพราะว่าฐานข้อมูลภาครัฐ จะเชื่อมโยงกับเลขบัตรประชาชน 13 หลักครับ